มาในช่วงที่สองของคิวทอง OnTv ครับโดยปตทการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็สนุกเกอร์แสงโสม สิบห้าแดงนะฮะหัวหินครับ
ครับผมก็มาช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับกับกูรูของวงการสอยคิวเมืองไทยครับคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็คงจะมาพูดคุยกันนะครับคือเชื่อเลยกันว่า คงจะเป็นประเด็นเรื่องของแชมป์โลกนี่แหละ นะ
ครับผมเสียดายนะฮะเราไม่ได้เห็นคนเอเชียเป็นแชมป์โลกแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสมศักดิ์ศรีแล้วนะครับแล้วก็มาร์คเซบี้ก็แทงดีเกมดีด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับเดี๋ยวไปดูช่วงนี้ครับเล่าขานตำนานคิวกับคุณศักดาครับ
ครับ
เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย สนุกเกอร์แสงโสม ซิกเรต
ครับระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ก็จะมีการแข่งขันสนุกเกอร์ Thailand Ranking ครับ หรือว่าแสงโสม นะครับแสงโสมหัวหินครับ ซึ่งกำหนดวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ณ โรงแรม หัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่านะครับซึ่ง แฟนสนุกเกอร์ที่สนใจก็ติดตามชมได้นะครับเพราะว่าทางสยามสปอร์ตไลท์แล้วก็ทรูวิชั่น ก็จะทำการถ่ายทอดสดในวันท้ายๆซึ่งใครที่เป็นแฟนสนุกเกอร์นั้นก็เหมือนเดิมครับมีการแข่งขันที่ต่อเนื่องกันมาสำหรับในปีนี้รายการนี้นะครับก็เป็นที่คาดกันว่า จะไม่มีมืออาชีพลงแข่งขันเลยไม่ว่าจะเป็นต๋องสิทธิ์ฉ่อยนะครับซึ่งขณะนี้กำลังรักษาดวงตาอยู่ ปกติจะได้เป็นมือ wild card แล้วก็มีเอฟนครนายกแจ็คสระบุรี หมูปากน้ำนะครับ แล้วล่าสุดนี้ก็อีกสามคนครับที่จะต้องไปเล่นอาชีพก็คือ ไฟนครนายก ซันนี่อาแบกแล้วคนสุดท้ายสดๆร้อนๆครับที่ไปได้แชมป์สนุกเกอร์เอเชียมาก็คือกฤษณัทเลิศสัตยาธร หรือว่านุกสากล เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนเนี่ยจะต้องไปเล่นอาชีพไปคัดเลือกที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ทำให้การแข่งขันรายการหัวหินครับปีนี้เนี่ย เราเดาไม่ออกครับว่าใครจะเป็นแชมป์ของรายการนี้นะครับซึ่งขณะนี้ก็กำลังคัดเลือกตัวกันอยู่แล้วก็คาดว่าคงจะมีมือ เจ๋งๆนะครับที่จะได้ไปแข่งขัน ก็ให้จับตาดูครับอย่างเช่น แมนนครปฐมอย่างเงี้ยครับ แมนนครปฐมกรนครปฐมอิดจันทร์ นุกจันทร์ นะครับพวกเนี้ยอยู่ในขั้นที่ว่ามีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ ranking แสงสม หัวหินครับเพราะว่ามือดีๆนั้นก็ ไปเล่นอาชีพกันทั้งหมดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในการแข่งขันครั้งนี้ก็ทางสมาคมก็ จะเชิญมือ wild card ซึ่ง เอามาจาก จากต่างประเทศนะครับ ยังไม่ทราบว่าจะเป็นเอเชียหรือว่าจะเป็นแถบยุโรปนะครับ ถ้าเป็นแถบยุโรปก็ก็ หนักแน่ครับสำหรับ นักสนุกเกอร์ไทยแต่ถ้าเป็นแถบเอเชียนี่เราก็พอสู้เขาได้นะครับ เพราะว่าที่น่ากลัวก็มีเฉพาะปากีสถานกับอินเดีย นะครับส่วนฮ่องกงหรือ สิงคโปร์มาเลเซียก็ ธรรมดานะครับเราคิดว่าเราสู้เขาได้ ในรายการ หัวหินครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทางประธานโรงแรม หัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่าครับดร.รุ่งโรจน์ศรีเหลืองสวัสดิ์ ก็ มีความมั่นใจว่าจะทำให้ โด่งดังกว่าทุกปี เพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวแล้วก็บรรดาคนต่างชาติเนี่ย จะไปพักผ่อนในช่วงนี้ครับในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยที่หัวหินเนี่ยเป็นจำนวนมาก เขาก็เตรียมเลยครับ นอกจากเตรียมห้องแข่งขันอย่างดีแล้วก็ยังเตรียมที่นั่งสำหรับบรรดา ชาวต่างชาติที่จะเข้าชมด้วย เขาไม่เก็บค่าผ่านประตูนะครับใครที่สนใจก็ เข้าชมฟรีได้เลยนะครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็นรายการที่ เป็นการเผยแพร่ จังหวัด นะครับแล้วก็ทำให้ วงการสนุกเกอร์ไทยเราตื่นตัวด้วย เอาละครับรายการวันนี้เราก็ คงจะจบลงแค่นี้นะครับแล้วก็ต่อไปเราก็ จะมาวิเคราะห์กันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อยไปนะฮะสำหรับช่วงนี้ของคุณศักดานะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะปิดเบรกครับด้วย super shot นะฮะของสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกซึ่ง บี บี ซี เนี่ยเป็นคนทำเรื่องออกมา ครั้งนี้ บี บี ซี เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ บี บีซี
อ่า
ทู นะฮะที่ทำการถ่ายทอดสด
ครับ
ทั้งหมดทุกช็อตเนี่ย โอ้โหคลาสสิกมากแต่ถ้าให้เลือกเนี่ยผมชอบลูกช็อตของอลันแม็กมานัสนะ
เอาเลย
ที่แกแทงแล้วก็แบบมีเอาแขนหลบอ่ะแล้วก็ลูกดำลงไปนะฮะก็คลาสสิกทุกช็อตนะฮะก็ท่านลองเลือกเอาละกันว่าชอบช็อตไหนนะครับแล้วเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าพบกับเทคนิคสนุกเกอร์กับพี่ต่ายครับ
อืม
Uh, which pocket's the green going to go in? That way. Do you know, that nearly rolled off a little bit for him. Oh my goodness, Dennis, that's one of the best shots I've ever seen.
Yeah, well, this is the shot, and if he goes by the green, he won't leave it on, but yeah, excellent shot. <laughs> Super shot.
Got to play a good safety here. And he's made a pretty good fist of that. This is an absolute crackerjack. What a shot that was. They don't come much better than that. Wonderful.
Oh, fabulous pot. That really is a fabulous pot.
Well, that's what you'd call an absolute confidence boost.
Oh, fabulous shot. Very good plant when you consider all those balls are three or four inches apart.
Maybe three ball plant this time. Yeah, possible three ball plant. And this time he's got it, and he's on the black. Wow, he's tried to use the pocket. The only possible way to get on a red.
Thirty-four.
What a hit! Where's the cue ball going? Behind the black! Yes! Unbelievable! Well, and the Marco smiles, but he'll appreciate that escape from Mark Selby. It's a great effort. What a hit! What a hit!
Well, we've seen two escapes there. The shot of the championships, both of them. Absolutely fabulous. Mark Selby looked up to us in the box. How on earth does he hit that, he said. This time it's close, trust me. This time it's really close. There it is! Finishes off with a trick shot. A wonderful break of one three six. He takes a bow.